ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่กรุ๊ปแรกนะครับ กับสกูตเตอร์สกูมาดี้สีน้ำเงินนะครับ เชิญคนแรกครับแคนดี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นคนแรกอีกแล้ว ก็ดีค่ะที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่มันก็เสียเปรียบตรงที่เราต้องลองผิดลองถูก
Alright. Wow.
สำหรับคนแรกก็
เปิดดีเปิดดี
ทำได้น่าสนใจทำได้น่าสนใจทีเดียว
เขาดีตรงที่เขาทำการบ้านมานะ เขาทำการบ้านมาเลย โออคือดี
พอใจมาก happy มากกับการเป็นคนแรกและทำได้ขนาดนี้
สกอร์มาดี Make your own style.
คนต่อไปครับ มินนี่
มินนี่ขี้เล่น น่ารัก การเล่นกับกล้องของน้องดีมาก หน้าตาดูทำให้โลกสดใส
มินนี่ออกมาดีมากแรก ๆ เล่นแบบกับ prop นู่นนี่นั่นไปไปไปมามาโอ้ยเริ่มเล่นไม่หยุดเลยอะเล่นแบบนานมาก จนแบบว่าเราแบบมินนี่มันจะหมดเพลงมันจะจบแล้วว่า you ยังไม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เลยอะ
เพลงจบแล้วรถเพิ่งจะไปแล้วก็ ว้าว ก็ทำต่อไม่ได้สนใจอะไรก็ไม่อยากพูดอะไรมากทำไม่ทัน
ก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ
คนต่อไปครับ มอร์คอส
ตอนอยู่ข้างหลังอ่ะเขาดูเครียดมากเครียดมากเราก็เลยคิดว่าไม่รอดแน่ๆเลยไอ้หลังไอ้หลังไม่รอดแน่ๆเลย
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำได้ แล้วก็เพลงก็เป็นเพลงฝรั่งได้อะลุกได้อะไรได้คือจบ แต่ก็เหมือนว่าเขาจะเล่นเยอะไปหน่อย จนแบบเราเริ่มเห็นว่าแบบเพลงมันใกล้จะจบแล้ว เราก็เลยตะโกนออกไปว่า come on
Ride a motorbike.
ขับได้แล้วขับได้แล้วขับได้แล้วนั่นน่าเหมือนแบบนางได้ยินนะแล้วแบบโอเคนางก็แบบรีบมาขับเลย
จะบอกว่ามาคัสเนี่ยดีมากเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ มันเป็นเหมือนโฆษณารถจริง ๆอะแล้วเป็นเหมือนโฆษณาแบบอินเตอร์นิดนึงอะเราชอบมาก
เฮ้ย ก็ทำได้นี่ แล้วทำไมต้องนั่งเครียดด้วยอ่ะ
ต่อไปจะเป็นกรุ๊ปที่ 2 นะครับ กับสกูมาดี้สีส้มนะครับ คนแรกในกรุ๊ปนี้เกรกครับ
Story ที่ผมวางไว้นะครับ คือผมเพิ่งตื่น โทรศัพท์ดังเพื่อนผมแฟรงกินให้ผมไปรับ ก็คุยกันนิดนึง ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับ แต่พอผมเข้าไปทำปุ๊บ คือมันพังเลยครับ
Yo Franklin, where you at? นี่รับโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนจ๊ะ
Yo yo bro เฮ้ย <laughs> นี่แบบ <laughs> โทรศัพท์
การที่เราทำโฆษณาการคุยโทรศัพท์หลอกมันทำแบบนี้ไม่ได้ อันนั้นคือเอาไว้เล่นกัน
นี่ scratch scratch scratch
ไปยืน scratch แผ่นเราก็มันก็กล้าเนาะ
เกรกจ้า ขายมอเตอร์ไซค์นะจ้าไม่ใช่ DJ EDM
คือตอนแรกสิ่งที่ผมคิดนะคือมันจะแบบ flow ลื่นเป็นโฆษณาคือแบบระดับประเทศอย่างเงี้ยครับแล้วพอผมทำแบบแหลกนู่นติดติดนี่อะไรแบบคือแบบมันพังไปหมดเลยครับโคตรแปลกเลยพี่
คือ story ที่เรามีในหัวก็คือทำท่าเหมือนแบบยุค70มันจะมีอารมณ์แบบ pose pose นิดนึงอะ ตอนแรกอาจจะซ้อนเกรกแต่พอเห็นมันขับเท่านั้นแหละ โอเคไม่เอา
เจ็บใจเลยครับพี่อุตส่าห์แบบจะไปส่งสาวๆหน่อย
หมวกลืมเอาออกอุ้ยลืมออกไม่เป็นไรแบบเราออกได้
แต่หมวกกันน็อกจ้ามันเป็นความโกะของนาง
สโคมาดิ
พี่โซ่เนี่ยเก็บรายละเอียดได้เยอะมากยังไงยังไงพี่โซ่ต้องชนะ
เชิญคนต่อไปครับชมพู
เข้ามาในฉากปุ๊บถอดรองเท้าเลยเหมือนเราอยู่ในบ้านก่อน
วางไว้แล้วถอดรองเท้าไว้ก่อนเพราะอยู่ในบ้านไม่ใส่รองเท้าค่ะ
นั่งจิบชานู่นนี่นั่นทุกอย่างอ่ะเหมือนเราเล่นตามธรรมชาติ
ตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงนี้ตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงนี้ดี
พอถึงเวลาใช่ป่ะเราก็ต้องใส่รองเท้าออกไปนั่งรถ
ชมพูเหมาะกับ commercial มากเลย
แต่พี่ชมพูลืม lip sync มัวแต่เต้นเล่นกับเพลง
ทำไมลูกไม่ lip sync ลูกเอ๋ยแม่บอกให้ดูว่าโจทย์คืออะไร
โอ้ยพลาดมากเซ็ง
กรุ๊ปสุดท้ายกับสกูมดี้สีเงินครับ คนแรกครับมนตราครับ
เต็มที่มากเลยนะคะตอนออกไปทำอ่ะคือแบบเขามีแก้วน้ำวางให้ก็ต้องเล่นมีหมวกไปลองหน่อยคือแบบใส่ความเป็นตัวเองสุดๆคือเต้นไม่ได้นะแต่คือแบบก็เต้นมั่วๆแต่คือแบบเป็นตัวเองมากคือเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
น้องดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะมากมนตรามีความเต้นแบบเฉียวๆเท่ๆซึ่งเรารู้สึกว่าน่าสนใจ
ตอนยืนนี่คิดเลยผู้ชายพาหนีเที่ยวแบบ
ทำออกมา เราว่าดีเหมือนกันนะ
และคนสุดท้ายครับอีฟ
ผู้หญิงเนี่ยคืออีฟเป็นหนึ่งคนที่เหมาะมากกับแบรนด์แต่ว่าอีฟทำท่าทางออกมาดูยังไม่ smooth เท่าไหร่
คือนางเต้นไม่เป็นคือเราอะเข้าใจเอ็นดูนางก็เต้นเอ๊ะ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 นิด อะไรแบบเนี้ยบ้าง
เขาไม่ร้องเลยนะ ไม่มี lip sync เลย
ก็สนุกนะวันเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะแต่อาจจะลืมแบบ lip sync อะ ว่าลืมตรงนั้นไปนิดนึง
เรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราเลยดีกว่าครับ
เรามาวันนี้เพราะว่าเราให้แชร์เรื่อง movement การสื่อสารผ่าน body บางคนอาจจะแบบเต้นไม่เป็น หรือว่า movement ยังดูแบบเคอะเขินอยู่ คือข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ แต่เราแค่ต้องไปต่อกับมัน แล้วการเต้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย เราฝึกวันละ 6 ชั่วโมงอะ
แต่ก่อนที่เราจะมาประกาศผลในวันนี้ครับ ทาง Scomadi ก็มีเรื่องดีๆ จะมาแจ้งนะครับ เพราะสำหรับผู้ชนะ The Face Thailand คนต่อไป Scomadi มีรางวัลให้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ก็สำหรับ the winner of The Face Season 5 นะครับ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษนั่นก็คือ Scomadi รุ่นเดียวกับที่เราเห็นอยู่นี่ไปเลย
และรายชื่อดังต่อไปนี้ ก้าวมาด้านหน้าครับ เชิญครับ
Eve Marcus
สองคนนี้นะครับหนึ่งคนทำได้ดีที่สุด และอีกหนึ่งคนทำได้แย่ที่สุดนะครับ และผู้ชนะ Master Class ในวันนี้ได้แก่
Congratulations, Marcus.
People try to put us to down. Talking about my generation. Just because we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Talking about my generation. I hope I die before I get old. Talking about my generation. This is my generation, baby.
และวันนี้ทาง Scomadi ก็มีรางวัลให้ผู้ชนะด้วยนะครับ เป็น Gift Voucher มูลค่า 50,000 บาทนะครับ ที่สามารถซื้อของผลิตภัณฑ์ Scomadi ได้ที่ช็อป Scomadi Thailand ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจพี่ทำไมมาคอสมันได้ทั้ง masterclass ได้ทั้งรางวัลด้วยที่ผมชนะไป 4 ครั้งไม่เคยได้อะไร ได้แต่safe zone ได้แต่เลือกลำดับ และ cash อะ
เกรก you ไม่ใช่เจ้าพ่อ master class อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นหยุดขิง
และวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณเต้ ขอบคุณคุณชิน และขอบคุณ mentor จีน่าและ mentor แบงค์ครับ เหมือนเดิมนะครับ Master Class จบลงไปแล้ว แต่แคมเปญยังรอพวกคุณอยู่ ขอให้โชคดีครับ
ค่ะแพ้ก็แพ้แพ้ก็แพ้ค่ะ
ทำอะไรได้อะ
Here I am again, the winner of Masterclass. So let's see if I'm going to survive until the final walk. เชียร์ผมด้วยนะครับ.